Cat Quest แมวน้อยไปกันไปสอง เอาละหลังจากทะเลถลายมานานพอแล้วกลับสู่ quest หลักเราบ้าง <laughs> มา ปะ มาเร็วฮอตโตะต้องรู้แน่ๆว่าสุสานลูปัสอยู่ที่ไหน ราชาลูปัส ฝ่าบาทฮอตโตะมีไอเดียดีๆแล้ว อะไรหรือ ถ้าสุสานเฟอร์ลิงกาดสามารถฟื้นฟูพลังได้งั้นสุสานลูปัสก็อาจจะฟื้นฟู ที่เหลือได้ อ่าฮะนั่นเป็นเหตุผลว่าทำไม ใช่ฮอตโตะรู้ว่าเขาอัจฉริยะฮอตโตะยังรู้ว่า สุสานอยู่ที่ไหน ฮอตโตะเชื่อว่ามันอยู่ ฮอตโตะเชื่อว่ามันอยู่คือหอคอยใจกลางทะเลทรายบาคาร่าโอ้โหชื่อทะเลทราย <laughs> ชื่อทะเลทรายบาคาร่า และนี่ของขวัญจากราชาลูปัสเมื่อครั้งยังมีชีวิตอยู่ฮอตโตะไม่รู้เลยว่าเพื่ออะไรจนกระทั่งตอนนี้ ฮอตโตะให้กุญแจ แห่งลูปัสแก่ท่าน โชคดีนะฝ่าบาทเราเชียร์อยู่ เข้าบ้านไปแล้ว แล้วมันอยู่ตรงไหนเนี่ยขอดูแผนที่สิ โอ้โห ไม่ใกล้เลย <laughs> มาไปเดินสดดิ <coughs> ปาบระหว่างทางแล้วก็ ว้ายไม่โดนเลย <laughs> ไปเดินทาง เอ้า นี่ เรียบร้อย ขึ้นไปทางนี้เหรอ เดี๋ยวมาถูกทางก่อนเนี่ยอุ๊ยอ๊บ รอ อะไรตุ๊บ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  รอมา โอ้โห นี่เรียบร้อย กับดักแมวของเรานี่โอพีจริงเลย กล่องทองเหรอ ยังหาท่านผู้สร้างไม่เจอเลยมันอยู่ตรงไหนโอ้ยโดน แล้วจะเข้าไปยังไงเนี่ย อ๋อนี่เคอรี่ มันดูเหมือนเราจะติดอยู่ข้างนอก แต่ดูเหมือนนั่นอาจจะเป็นทางเข้าของเรา ไหนนั่นไหน อ๋อตรงนั้นเหรอต้องเข้าผ่านถ้ำเหรอ ลองสำรวจถ้ำและรอบๆนี้ก่อน เพื่อให้ชัวร์ เหนียวแค่ เขาชี้ไปทางนู้นแล้วนี่ ใช่เลยเดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะ โอ้ ไหนถ้ำที่ว่าอยู่ไหนวะ ไหนถ้ำนั้นเหรอ ไป ไอ้ต้นกระบองเพชรนี่มัน โห โอ้โห ท่าทางจุดฟาร์มเลเวลอย่างนี้ โถ ไอเราก็นึกว่าจะปิ้งปิ้งขึ้นมา ทำงี้สินะ ทางไปยังสุสานลูปัส ไป ค่อยๆไปอย่างมั่นคงดีกว่า อย่าโลภมากลูก ตัวอะไรอ่ะ โอเคเรียบร้อย เดี๋ยวเราเดินมาทางนี้ถูกต้องใช่ไหมเนี่ย ไม่มีอะไรผิดพลาดนะ กล่อง ปึ๊บ หมวกนักรบเวทเพลิง โอเค รอได้ โอ้ อ๋อแด่ กล่องโห เดี๋ยว ทำไมเส้นทางมันช่างซับซ้อนงี้เนี่ย ถูกหรือเปล่าเนี่ย นี่ทางออกหรือว่าจะเป็นอันนี้ ใจเย็นใจเย็น อึบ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  ขอสำรวจถ้ำนี้ก่อน ไหนๆก็มาแล้วโน เก็บเก็บเก็บ เนี่ยโหไม่สกิดเลย โอ้มีกิ้งมาด้วยมีกิ้งมาด้วย โอ้โห เจ้าหมา โอ้เจ้าหมา ชุบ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  สึกเหมือนยิ่งเดินยิ่งหลงเนี่ย เฮ้ย นี่นะนี่นะนี่ ชุบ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  ปับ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  ดูไป ช่วยกันหน่อย เรียบร้อย อ๋อมี อ๋อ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 ดูไปดูนั่นแหละดูเข้าไป นี่นี่ปับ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  ฮิวก่อนฮิวก่อน โอ้เจ้าโอ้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  จ้าจ้า โอ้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 เกือบ เสียท่าซะแล้ว โอ้ เจ้าหมา เดี๋ยวฮิวก่อน เอาละไป ชึบ ปั๊บปั๊บ ชึบชึบ โอ้โหแหมจะวิ่งชนซะแล้วเมื่อกี้ ฮึบ เอ๊ะ เหมือนทางนี้จะไม่ใช่ เราย้อนกลับมาทางเดิมแล้วนี่นะ เพื่อกล่องใบเดียวนะ แหมเข้ามาแล้วนี่เนาะ ข้างล่างหรือเปล่านะ นี่ไม่ใช่กล่องใบนี้สิ ครับหลบ โอ้โอ้โดน <laughs> เจอแล้ว ล็อกยังไม่หมดเหรอ นี่แปะแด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 เอ้ยหลบ รอมารอมารอมาเข้ามาเข้ามาเข้ามา โอเค เสียงไพเราะจริงๆ เอาละ ดาบพายุหมุน ดันเจี้ยนสำเร็จ ไป เดินตามเลยเดินตามไปเดินตามไปเดินตามไปเดินตามโอ้ยเดินตามไปเดินตามไป อย่างรวดเร็วอย่างรวดเร็วใช่จริงด้วย ทะเลสลายไปหน่อย <laughs> ก่อนจะเข้าไป ตัดจบก่อนแล้วกัน